สวัสดีครับ ผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม ก็มาในคลิปนี้ครับ เป็นคลิปที่ผมจะมาทำตามคำร้องขอนะ เกี่ยวกับเรื่องของการฝึกขาอย่างไรที่บ้านนะครับผม ผมวันนี้ผมไม่มีเป็น circuit training ไม่มีการฝึกแบบเทพๆอะไรทั้งนั้นนะครับผม ผมมีมาให้แค่ท่าเดียว แต่เป็นท่าเดียวที่รับรองว่าคุณจะต้องร้องจ๊ากแน่นอนนะครับผม รับรองว่าคุณคุณเจอกับมิติใหม่แห่งการฝึกขาแน่นอนนะสำหรับการฝึกในวันนี้นะครับผม ซึ่งคุณสามารถทำได้ที่บ้านสวนสาธารณะ หน้าคอนโดลานจอดรถ คันนา โอ๊ตชายหาดที่ไหนก็ได้ครับผมคุณทำท่านี้ที่ไหนก็ได้นะครับขอแค่มีบริเวณให้คุณได้เดินพอและจบนะครับผมแหมหลุดมาแล้วหน่อยหนึ่งนะครับผมก็คือการฝึกท่า walking leg lunge นั่นเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะเนื่องจากวันนี้ผมมาดูความเรียบร้อยในยิมนะครับผมว่าเออมันมีไอ้นู่นไอ้นี่ที่ต้องจัดการอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับผมช่วงยิมปิดเนี่ยเนาะนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่ผมจะออกกำลังกายพอดีนะครับแล้วก็อันนี้ผมยินดีนำเสนออะไรเกี่ยวกับเรื่องของการฝึก home workout นะซึ่งเป็นการฝึกเพียงแค่ท่าเดียวเท่านั้นแต่รับรองว่าคุณจะได้ทั้งความแข็งแรงในเรื่องของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า ต้นขาด้านหลังนะครับผมก้นนะแกนกลางลำตัวนะครับผมเพราะการฝึกท่านี้คือท่า walking leg lunge ครับผมก็คือการที่เราก้าวแล้วย่อก้าวแล้วย่อก้าวแล้วย่อไปซึ่งการฝึกนี้เป็นการฝึกที่ผมชอบที่สุดแล้วนะครับสำหรับการฝึกในการเล่นที่บ้านนะเพราะว่าเวลาผมอยู่ที่บ้านใช่ไหมช่วงปิดโควิดคราวที่แล้วนะครับผมก็คือต้องอยู่บ้านจริงๆแล้วผมมันไม่มีอะไรทำเลยเว้ยมันไม่มีอะไรทำเลยจะให้ squat ที่บ้านโคตรเบื่อเลยนะครับผมอยากจะออกไปข้างนอกบ้างออกไปเจอผู้เจอคนหรือว่าออกไปสูดอากาศบ้างนะครับผมผมก็เลยดีไซน์โปรแกรมนี้ขึ้นมาซึ่งก็เป็นการทำ walking leg lunge แบบ long distance นะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงนะครับอ่าโอเคครับก็เดี๋ยวผมจะมาสาธิตนะจริงๆไม่เชิงสาธิตเราก็ทำให้ดูจริงๆนะว่าเป็นอย่างไรนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ตรงบริเวณหน้าที่จอดรถของของเรียวยิมนะครับผมก็ระยะทางที่ผมจะเดินเนี่ยนะครับก็ประมาณไม่ไกล <laughs> ประมาณห้าสิบเมตรนะครับผมผมจะเดินไปนู่นเลยนะครับผมไปนะครับแล้วก็กลับนะแต่ถ้าเกิดคุณอยู่หน้าบ้านเป็นหมู่บ้านของตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ให้นับเสาไฟฟ้าไว้แล้วกันนะครับผมนับไป สามถึงสี่ เสาไฟฟ้านะครับผมเดินไปถึงนู่นนะครับแล้วก็กลับมาแค่นั้นเองนะครับผมนับเป็นหนึ่งรอบนะครับเดี๋ยวเราจะทำทั้งหมดเนี่ยนะครับผมเอาเท่าที่ขาเราเอื้ออำนวยแหละนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะนะครับว่าของจริงเนี่ยมันโอ้โหมันขนาดไหนนะครับผมก็เดี๋ยวเราทำทั้งหมด สามถึงสี่ เซตด้วยกันนะครับผมพักระหว่างเซตนี่ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ วินาทีหนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีนะครับประมาณนาทีครึ่งถึงสองนาทีแล้วก็กลับมาทำใหม่นะครับผมโหรับรองว่าขา burn แน่นอนอันนี้คือโคตรชอบเลยพูดจริงนะครับมาเดี๋ยวเดินไปคุยไปนะครับก็ เดี๋ยวเริ่มเลยครับผมเวลาคุณเดินนะก็คือก้าวนะครับผมแล้วก็หย่อนตัวลงนะครับแล้วก้าวไปใหม่ หย่อนตัวลงเราจะไม่ก้าวแล้วสไลด์ไปข้างหน้าไม่เอานะนะครับผมหย่อนตัวลงครับผมแล้วก็ก้าวไปนะครับ อ่าลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกนะครับ ก็เดินไปคุยไปเนาะนะครับการฝึกนี้ครับผมนะฮะเท่าที่ดู movement ของผมนะคือ ผมจะฝึกต้นขาด้านหน้า hamstring แล้วก็ก้นนะครับเวลาผมยืดตัวตรงลักษณะนี้นะครับผม จะมีแกนกลางลำตัวที่ทำงานร่วมด้วยนะครับ นอกเหนือจากการฝึกกล้ามเนื้อต้นขาแล้วเนี่ยนะครับผมยังเป็นเป็นยังเป็นการเผาไขมันที่แบบ โคตรดีเลยนะครับดีขึ้นดีมากๆนะฮะ ก็ค่อยๆเดินครับผมไม่ต้องรีบมันไม่ใช่การแข่งขันนะมันคือการเขาเรียกทำให้กล้ามเนื้อหรือว่าฟังก์ชันของการทำงานของขานี่มันแบบสมบูรณ์จริงๆนะครับผม อ่านะครับ ก็เดินไปครับผม เดินไปเรื่อยๆ <laughs> ช่วงนี้เป็นช่วงยิมปิดนะครับคือ ถ้าเรามีเทคนิคอะไรเนี่ยนะครับผมที่ศึกษาได้แล้วก็พอที่จะนำมาใช้งานได้นะครับก็เอามาใช้ให้หมดเลยนะครับคือการสร้างกล้ามเนื้อที่บ้านเราทำได้จริงๆมันไม่ใช่ว่าคุณแบบ ยิมปิดแล้วคือคุณไปเล่นกล้ามต่อ กินแต่ขนมนอนดูทีวีอย่างเดียวอะไรเงี้ย คืออันนี้ไม่โอเคนะครับ ก็ให้ออกมาออกกำลังกายเถอะนะครับผมอย่างน้อยที่สุดถ้าเกิดคุณสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มไม่ได้ คุณก็ยังเผาไขมันได้ คุณก็ยังพัฒนากล้ามเนื้อได้แต่อาจจะไม่ไม่เยอะเท่ากับตอนที่อยู่ยิมหรอกแต่ว่าอย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับ โอเคถึงแล้ว เดี๋ยวย้อนกลับครับผม นี่เพิ่งครึ่งเซตนะเพิ่งครึ่งเซตเดี๋ยวของจริงเนี่ยอยู่นู่น ดูนู่น โอ้โหนะครับ อ่า ช่วงนี้นะครับก็ ต้องขอบคุณทาง Home Fit ทู นะครับ เอื้อเฟื้ออุปกรณ์ให้เราหลายอย่างเลยให้มารีวิว พวกอุปกรณ์ Home Use เนี่ย ให้กับทุกๆคนที่อยู่ที่บ้านนะได้แบบรู้ว่าเอ้ยจริงๆอยู่ที่บ้านเนี่ยก็สามารถที่จะ สร้างกล้ามเนื้อได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเผาไขมันได้ดีมากๆเลยจากการใช้พวกอุปกรณ์พวก multi purpose นะครับพวกอุปกรณ์ยางยืด ดัมเบลนะครับม้าปรับเอียงอะไรพวกนี้นะครับผม คือมันช่วยคุณได้ นะ โค้ชปูแน่นเนี่ยการันตีนะครับว่ามันช่วยได้จริงเนาะ คือถ้าเกิดคุณเดินจนกระทั่งคุณหมดแรงแล้วนะครับผม คือพยายามอย่าสไลด์ตัว ไม่สไลด์ตัวไปข้างหน้าเนาะนะครับผมให้ก้าวแล้วหย่อนตัวลง แล้วก้าวไปใหม่นะครับ ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก ก้าวไปลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ จะไม่สไลด์ออกไปนะครับหลายคนบอกก้าวยาวได้ไหมโค้ชปู ก้าวยาวได้ครับ แต่การก้าวยาวจะทำให้ hamstring กับก้น นะครับทำงานมากกว่าปกตินะครับแล้วก็ลดการทำงานของ quad ลงนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้น ถ้าคุณอยากให้มัน โดนทุกส่วนคือ quad ด้านหน้าแฮมแล้วก็ก้นนะฮะก็คือให้ก้าวแบบพอดีพอดีขาทั้งสองข้างตั้งฉาก อันนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ตอนนี้ heart rate ผมนี่ น่าจะประมาณ โซนสอง ต่อขึ้นโซนสามนะครับ เริ่มจะร้องเพลงไม่ได้แล้วเริ่มจะคุยไม่ได้เรื่องแล้ว อุ้ย เอ้ย เฮ้ย โหขา ขาตึงเลยว่ะ โอ้โอ้ยโอ้ย เก่ง โหนานๆฝึกทีครับ นี่ผมไปเดินไปนี่ผมไม่ได้นับจำนวนเลยนะว่า กี่ครั้งอะนะครับ มีเป็นร้อยเหมือนกันแหละมีเป็นร้อยนะครับ ก็ ไปกลับนับเป็นหนึ่งเซตนะครับอย่างที่บอกไปตอนต้นเนาะแล้วก็อาจจะพักนะครับสลัดแข้งสลัดขาหน่อยนะครับผมมันจะมีภาวะเขาเรียก blood pooling คือมันจะมีเลือดมาค้างอยู่ที่ขาคุณเยอะมากแล้วก็แลคติกนะครับผมกรดแลคติก มาค้างอยู่ในขาของคุณโคตรเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ขยับนะครับถ้ารู้สึกตึง quad จับ quad ยืดนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกตึง hamstring กางขาก้มลง แตะพื้นนะครับ ยืด hamstring ออก เบาๆสั้นๆ สิบถึงสิบห้า วินะครับ เสร็จแล้วพอครบเวลาสองนาทีปุ๊บ เดินใหม่ ทุกๆรอบที่คุณทำครับผมการันตีได้เลยว่า มันจะยากขึ้นเรื่อยๆแต่มันจะสร้างกล้ามเนื้อให้คุณมากขึ้นเรื่อยๆและเผาไขมันให้คุณได้มากขึ้นเรื่อยๆเช่นกันนะครับผม ก็ฝากเอาไว้หนึ่งท่าแต่ไม่ง่ายอยากให้ลองทำดูที่บ้านนะครับผมนับเสาไฟฟ้าไปเลยลุยไปเลยนะครับเอาให้แบบจัดเต็มอ่ะเอาให้จุกๆกันไปนะนะครับขาสวยแน่นอนสำหรับการฝึก กลุ่มการฝึกขาประเภทนี้สาวๆก็ทำได้นะครับคือ สาวๆเนี่ย การฝึกประเภทนี้นะครับผมสามารถที่จะทำให้คุณเนี่ยมีต้นขาที่กระชับ ก้นที่กระชับเด้งขึ้นมานะแล้วก็สามารถลดพวก ไขมันที่เป็นเรียกว่าเซลลูไลท์ครับผมบริเวณต้นขาของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆจากการฝึกแบบ High Volume Training ที่แบบเป็น Home Workout ลักษณะนี้นะครับก็คือใช้จำนวนครั้งโคตรเยอะ แล้วก็สามารถทำได้ที่บ้านด้วยนะครับก็ฝากไว้เลยสำหรับ Walking Leg Lunge แบบของแท้สไตล์ Six Pack Project นะครับผมก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะมานำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ ผมขอตัว ทำต่อก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ วู้